ร้านลูกชุบนะครับร้านลูกชุบเราก็ยังอยู่นะครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับ ทำได้สวยแล้วก็เหมือนจริงมากนะครับ ร้านผ้าถุงนะครับ ผืนละห้าสิบบาทก็ยังอยู่นะครับนี่ครับ ห้าสิบบาททุกถุงเลยครับ อยู่ด้านหน้าเอ่อ อาจารย์นกทักคิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับ ร้านผลไม้ มีมะละกอละมุดส้มนะครับกล้วย มะม่วงอ่าฝรั่ง ชมพู่นะครับ ร้านขาหมูนะครับขาหมูก็ยังอยู่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านผัดไทย อันนี้จะเป็นร้านอะไร นี้จะเป็นร้านส้มตำ แล้วก็ร้านปลาทูนะครับ ร้านตะเพินปลาทู ถัดมาก็จะเป็นร้าน ขนมปังในเบนซ์นะครับ อาทิตย์นี้เราจะมีร้านข้าวแกงใหม่นะครับ ร้าน ข้าวแกงปักใต้นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ กับข้าวเยอะมากสองสี่หกแปดสิบสองสี่หก ทางโน้นอีกรวมๆแล้วยี่สิบกว่าอย่างนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ข้าวแกงของพี่ญานะครับจะเป็น ร้านชื่อดังครับร้านด้านนอกนะครับ เข้ามาขายนะครับร้านข้าวแกง เป็นข้าวแกงปักใต้นะครับข้าวแกงปักใต้แท้ๆนะครับ พริกแกง ของทางใต้นะครับ มีกับข้าวให้เราเลือก ได้ทานกันนะครับ ยี่สิบกว่าอย่างนะครับนี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านน้ำนะครับร้านน้ำเจ้าแตงนะครับแล้วก็ร้านพี่ป๋องก็จะอยู่ ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมของ เจ้าเก่านะครับร้านขนมขนมหวานข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ มีขนุน วันนี้มีปอกเปี๊ยะด้วย ชิ้นละสิบบาทโอ้โหโคตรใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ทอดมันปลากรายทอดมันกุ้ง ร้านสลัปปี้นะครับ ร้านสลัปปี้ ยังอยู่นะครับร้านสลัปปี้นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นลูกชิ้นยืนกินนะครับไม้ละสามบาทนะครับ อันนี้นะครับไม้ละสามบาทนะครับ แล้วก็จะมีไม้ละสิบบาทด้วยนะครับ ก็ลูกค้าก็ มาเลือกสรรกันได้นะครับ อันนี้เป็นขนม เขาเรียกขนมอะไรไม่รู้นะครับยี่สิบบาทนะครับ ห่อหมกยี่สิบบาท
ไหมคะกระทงละยี่สิบบาทเลยจ้า
ก็ยังอยู่นะครับ
ลูกค้าเชิญเลยนะจ๊ะมาเลือกมาชมก่อนได้นะจ๊ะ รับอะไรดีคะ อันนี้มีปลาช่อนช่อนกายอย่างละหนึ่งปลากายคู่ แล้วก็อันนี้เป็นรวมสามรวมหนึ่งค่ะกระทงละยี่สิบบาทจ้ะ
ขายดีเหมือนเดิมนะครับ ถัดมานี้ก็จะเป็น ขนมถ้วยนะครับขนมถ้วยในอ้นนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทนะไม่แพง ร้านขนมปัง ร้านเค้กโบราณยี่สิบบาทนะครับสวัสดีครับ รวยี่สิบบาท กล่องเบลเลอร์เบลเลอร์นะครับ เบลเลอร์เบล่าแน่ อันนี้ก็จะมีเนื้อย่างด้วยนะครับเนื้อย่าง ใครชอบเนื้อก็ลองแวะเวียนเข้ามาทานดูนะครับ ร้านนี้คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่จะเป็นร้านใหม่นะครับร้านข้าวเหนียวมะม่วง ดูความมันครับ กล่องละสี่สิบบาทนะครับไม่แพงครับ จะมีร้านผลไม้อีกหนึ่งร้านนะครับร้านผลไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นร้านผักสดนะครับ ถัดมาจะเป็นร้านหมี่กรอบนะครับหมี่กรอบก็ยังอยู่นะครับเจ้าเก่านะครับแล้วก็ ร้านขนมตาลนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ร้านขนมตาล ทำกันใหม่ๆสดๆนะครับ
ใหม่สดๆเลยจ้า
วาฟเฟิลขนมตาลนะครับ ร้านเกี๊ยวทรงเครื่อง
เดี๋ยวค่ะวันนี้มาขายค่ะ
ยังต้มยังต้มไม่เสร็จเหรอ
ไม่ต้อง แม่ค้าป่วยไม่มีเสียงเลย
<laughs> อ่า
มาขาย ไม่สบายไม่ทำไม่สบาย
โอเค
แต่ก็ยังมานะ
เช้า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 ก็จะช้าหน่อยหนึ่ง
อ่า
<laughs>
ป่วยแต่ก็ยังมา
ต้มโคล้งปลาย่างนะครับก็ยังขายอยู่นะครับ ขนมสาลี่นะครับขนมสาลี่ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ทำกันใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่มีสดจ้า
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
มาจากตะเวนแดกแถมฟรีหนึ่งลูกเลยนะจ๊ะ
อืม
มาเลย
มาบอกได้เลยใช่ไหม
มาบอกได้เลยว่าดูตะเวนแดกมานะ
อ่าอ่า
รับฟรีกุยช่ายหนึ่งลูกซื้อหนึ่งกล่องนะจ๊ะ
ใครมาซื้อนะครับบอกดูจากช่องตะเวนแดกนะครับ แม่ค้าจะแถมให้หนึ่งลูก
แถมให้เลยหนึ่งลูก
มีแบบทอดก็มีครับมีแบบทอด ไส้กรอกอีสานไม้ละสิบบาทครับ ร้านน้ำส้ม เอ็น เค นะครับ เค เอ็น สเลปปี้น้ำส้มก็มีนะครับสเลปปี้น้ำส้ม โรตีสายไหม ที่นี่จะทำแป้งสดๆนะครับทำแป้ง สดๆขายเองเลยแล้วก็มีขนมไทยญี่ปุ่นนะครับ สิบบาทนะครับ มันจะมีเค้กสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ราคาสิบบาทไม่มีเปลี่ยนนะครับที่นี่ ขนมไข่กรอบ แหนม ครีมฮอนนะครับครีมฮอน จอจอก็ยังอยู่นะครับจอ หมูแผ่น แคบหมู ข้าวเหนียวกล่องละยี่สิบบาท
ของอร่อยของอร่อย
ข้าวเหนียวหมูแดดเดียว
มาอีกเที่ยวรู้สึกมันยังไงไม่พลาด
ลูกค้าบอกมากี่เที่ยวก็ต้องซื้อนะครับร้านนี้ครับ
มาเดี๋ยวเหนียวมากมากนะ หมูไม่ได้ยังไม่ได้
ก็จะมีร้านเอ่อเต้าหู้นะครับเต้าหู้โพธาราม ก็เป็นร้านข้าวๆนะครับ